บัดนี้วันที่15ธันวาคมพุทธศักราช2567เป็นวันที่24ที่ข้าพเจ้านายธนพัฒน์เขียวชอุ่นขอถวายเสียงสวดสัธยายพระสูตรพระปริศและมนต์ต่างๆถวายเป็นพุทธบูชาธรรมบูชาสังฆบูชาและอาจารยบูชาแด่ครูบาอาจารย์ทั้งหลาย ขอจิตของข้าพเจ้าจงตั้งมั่นมีสติระลึกได้มีสมาธิจดจ่อในอัคระพยัญชนะในบทสวดอย่างต่อเนื่องด้วยเธินสมันตาจาัก,กวารสุอตราชันตุเทวตาสัทธรรมมุนิราชาสสะัสนุสัะขมโมขัตัง सक्के कामे च रूपे कीरिसि खरतते चंतरिखे विमाने हि परेखे च खामे तलोना खहने के हावत् कुमिखेते कुमाजयन्तु तेवा चलखर विसम्मेय खखंथपनाखा तितंता संतिकेय मुनिवर वचनं साधवो मे सुनन्तु समत्सवनकारो अयं भतन्ता ธรรมะสวนาการโอายมพัฒนตาธรรมะสวนาการโอายมพัฒนตานโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะพุทธังสลาณังคัจฉามิธรรมังสลาณังคัจฉามิ สังขังสราณังคัจฉามิตุติยมปิพุทธังมสราณังคัจฉามิตุติยมปิธรรมังสราณังคัจฉามิตุติยมปิสังขังสราณังคัจฉามิตาติยมปิพุทธังมสราณังคัจฉามิตาติยมปิธรรมังสราณังคัจฉามิตาติยมปิสังขังสราณังคัจฉามิ นาทิเมสละนงอัญญังพุทโธเมสละนามวรังเอเตนะสัจจวัชเชนะโสติเมโหตุสัพพะทานาทิเมสละนงอัญญังธรรมโมเมสละนามวรังเอเตนะสัจจวัชเชนะโสติเมโหตุสัพพะทานาทิเมสละนงอัญญังสังโฆเมสละนามวรัง itena satawatena sotimehotu sapata